สวัสดีครับทรัพย์โสภณเจริญยนต์จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเราทางช่อง YouTube แล้วก็ช่อง TikTok นะครับแล้วก็ทาง Facebook ทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับ วันนี้มีสินค้าดีๆนำเสนอนะครับเป็นเครื่องมือ2ใหม่สดนะครับเครื่องมือ2ใหม่สดสภาพนะครับยืนยันไว้เลยนะฮะตัวนี้ 95% แท้นะครับจากของใหม่ 95% แท้ใช้ไปน้อยมากนะครับ ซื้อมาใช้ไปน้อยมากนะครับก็ มีเหตุจำเป็นที่ต้อง ขายนะครับไม่มีการสึกหรอหรือการซ่อมบำรุงอะไรที่เกิดขึ้นเฉยๆนะครับไม่มีนะครับไม่มีการอุบัติเหตุอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือเครื่องสภาพใหม่นะครับรับประกันเลย ครับโสภณเจริญยนต์ทำคลิปให้ท่านดูกันนะครับเครื่องตัวนี้นะครับ น็อตฝาไม่เปิดน็อตปั๊มไม่เปิดนะครับใหม่จริงนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูด้านในนะครับ ว่าใหม่ขนาดไหนนะฮะ นี่ครับ นี่ครับใหม่จริงๆนี่นะครับ น้ำยังใสนะครับฝาหม้อน้ำไม่มีรอยเดือดเลยนะครับเจ้าของใช้งานน้อยมากนะครับใช้งานน้อยมาก นะครับตัวนี้ก็ เป็น ZT ตัวใหม่กันแล้วนะครับ155นะครับผม15แรงครึ่งนะครับ ก็ราคานะครับอยู่ที่ 43,000 บาทนะครับ 43,000 บาทนะครับ รับประกันเดิมทุกจุดนะครับ 43,000 บาทนะครับ ท่อไอเสียยังดำปั๊บอยู่เลยนะฮะ รอยข้อต่อนะครับยังไม่มี รอยไหม้เลยนะครับข้อต่อฝาสูบกับเสื้อสูบนะฮะ ก็สวยๆก็เลยตัวนี้นะครับผมรับเองหน้าร้านฉะเชิงเทรานะครับลดค่าน้ำมัน 2,000 บาทนะครับจัดส่งทั่วไทย 43,000 บาทนะครับ ขออนุญาตนะครับก็ท่านใดรับได้นะครับก็ซื้อขายโทรมาคุยกันส่วนท่านใดมองว่าสูงไปอะไรไปนะครับไม่ว่ากันครับของซื้อขายเรารับประกันให้ว่านะครับ เครื่องไปถึงหน้าบ้านท่านแล้วมีจัดส่งเก็บปลายทางแล้วถ้าเกิดไม่ตรงปกนะครับไม่ต้องจ่ายเงินนะครับคืนเงินทุกบาททุกสตางค์เดี๋ยวมาฟังเสียงพร้อมกันครับผม มาดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ รอบสโลครับ ใหม่สดจริงครับผมรับประกัน ไฟติดเรียบร้อย รอบสโลนะฮะ เดี๋ยวเร่งให้ฟังครับน้ำมันเครื่องก็ปกตินะครับ รับประกัน5เดือนเต็มนะครับซื้อจากเราไปตัวนี้นะฮะสแคปไปเลยรับประกัน5เดือนเต็ม ครับรับประกันเลยเครื่องไม่มีปัญหาใดๆนะครับไม่เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เจ้าของมีความจำเป็นขายเพื่อจะต้องใช้เงินนะครับรับประกันว่าใหม่จริงนะครับเบอร์โทรร้านทรัพย์โสภณเดี๋ยวทิ้งไว้ให้หน้ากระดานอีกหนึ่งครั้งนะครับ 0983628238 นะครับขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ 098 นะครับ 362 นะครับ 8238 นะครับผม คลิปนี้ก็ได้สินค้ามาจากบ้านลูกค้าก็เลยทำ รีวิวให้ลูกค้าดูก่อนยังไม่ถึงหน้าร้านนะครับมันก็เลยทำคลิปให้ก่อนอยู่ในรถนะครับก็ทำให้กันนิดนึงเพราะได้พอดีผมมีตัวแท่นมานะครับก็เลยทำรีวิวให้ดูนะครับ ทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับเข้าไปรับชมกันได้นะครับผม ฮะตัวนี้ใหม่สดกันเลยนะครับท่านใดหาอยู่ไม่ผิดหวังครับผมนะครับ ราคาอาจจะสูงนิดนึงแต่ก็ประหยัดกว่าของใหม่นะครับท่านลองพิจารณาดูนะครับทรัพย์โสภณเจริญยนต์สวัสดีครับร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ